สามดาว Michelin กรุง London เมืองผู้ดีประเทศอังกฤษ เป็นยังไงมาดูกันค่ะ รีวิวร้านอาหารฝรั่งเศส Hélène Darroze ในโรงแรม ห้า ดาว The Connaught Hotel เริ่มเลย เรียกน้ำย่อยกันด้วย finger food สามชิ้นพิเศษนอกเมนู complimentary จากเชฟ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปเปิดลิ้นรับรสได้ดีเลยค่ะตามมาด้วย sourdough homemade สุดเด็ดจากทางร้าน และไฮไลท์ก็คือเนย homemade สองชิ้นนี้ค่ะ หอมนวลนุ่มอร่อยมากๆ สีครีมเป็นรสธรรมชาติส่วนสีส้มเป็นรสเค็มค่ะ จิบแชมเปญควบคู่ไปด้วยเสริมรสกันดีมากๆ เริ่มจานแรกกันด้วยคาเวียร์ Crystal Caviar Amur River เสิร์ฟคู่กับ Scottish langoustine พร้อมด้วย kohlrabi หรือหัวผักกาดเยอรมัน และแอปเปิลเขียว จานนี้คือทำออกมาได้ดีว้าวมากๆเลยค่ะ สำเนียงผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ แต่อาหารคืออร่อยมาก ต่อกันที่จานที่ สอง เลยค่ะ เป็นน้ำหมักคอมบูชาสูตร homemade เสิร์ฟกับมะเขือเทศพันธุ์พิเศษจากฝรั่งเศส Hubert Lacoste ทานคู่กับปลาซาดีนและ lemon verbena ซึ่งเป็นสมุนไพรกลิ่นหอมมากชนิดหนึ่ง มาต่อกันที่จานที่ สาม เลยค่ะ เป็น brown crab และ spider crab หรือปูน้ำตาลและปูแมงมุมจากเดฟริกคอนวอลเมืองที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษ เสิร์ฟคู่กับส้มโอและ Lampung pepper จากอินโดนีเซีย พริกไทยดำที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในพริกไทยดำที่ดีที่สุดในโลก ตามมาด้วย lemon sorbet สำหรับล้างปากตัดเลี่ยนเปิดลิ้นรับรสจานถัดไปค่ะ อันนี้ก็เด็ด เป็น scallop หรือหอยเชลล์จากหมู่บ้าน Kyle of Lochalsh ประเทศสกอตแลนด์ เป็นหนึ่งในเมืองประวัติศาสตร์อีกด้วย เสิร์ฟคู่กับเครื่องแกงแทนโดรีของอินเดีย แครอทมะนาวและผักชี หอมฟุ้งเลยค่ะ สำหรับคนที่แพ้อาหารต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ เขาจะทำซอสให้ใหม่เลย ให้ไม่มีส่วนประกอบของสิ่งที่เราแพ้ เพื่อความปลอดภัยของตัวเรา และคุณภาพของร้านอาหารค่ะเดินทางมาถึง main course อาหารจานหลักของวันนี้นะคะ นั่นก็คือปลาจอห์นดอรี่จากเมืองลูประเทศอังกฤษทานคู่กับแตงกาเซนาและมะกอกทาเกซ่าและซอสทีโทโร่สูตรพิเศษของเชฟ บอกเลยว่าเป็นการ voice over ที่เมื่อยลิ้นมากค่ะ ยังไม่จบนะคะ ไปต่อกันที่ขนมหวานเลยค่ะ เป็นลูกพีชจากเกาะคอร์ซิกาทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีที่อยู่ในปกครองของประเทศฝรั่งเศส เสิร์ฟกับซอสมิ้นท์หอมหวานอร่อยได้ใจมากๆ ปิดท้ายกันด้วยบาบ้า หนึ่งในขนมชื่อดังประจำชาติของฝรั่งเศส อันนี้เป็นจาน signature สูตรพิเศษของเชฟเลยค่ะได้ราสเบอร์รี่กับ Sarawak pepper พริกไทยดำจากประเทศมาเลเซีย อันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขนมบาบ้าเนี่ยต้องทานคู่กับคอนยักค่ะ ที่ร้านเขาก็เข็นมาให้เราเลือกว่าชอบรสประมาณไหน ความเข้มข้นประมาณไหน ปีเก่าแค่ไหน แล้วแต่รสนิยมของเราเลยค่ะ ส่วนคอทองแดงอย่างเรานั้นก็จัดเข้มสุดไปเลยสิคะ แล้วก็ราดลงไปชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวฝรั่งเศสเวลาทานอาหารนี่อารมณ์ดีกันจัง ไปต่อค่ะอย่าหยุดราดลงไปอีกชุ่มๆค่ะ สอดไส้ราสเบอร์รี่แล้วก็ยังมีราสเบอร์รี่สดให้ทานตัดเลี่ยนกันด้วยค่ะ ยังไม่ครบขั้นตอนนะคะ ต้องโปะครีมลงไปหนาๆแบบนี้ กลบรสขมของเหล้าได้พอดีเลยค่ะ ทานอาหารจบคอร์สกันแล้ว เราก็จะได้ของที่ระลึกเป็นคานาเล่ชิ้นจิ๋วกลับบ้าน พร้อมกับเมนูวันนี้ที่เราทานไป เรามากันสองคนกับคุณสานะคะ ทานคนละเมนูกันก็ได้เป็นเมนูคนละแบบกันเลยค่ะ